จ้า ไว้ หยุด เบิ้งใส่ไหม คือแล่นลงไปให้หยัง เอาบ่เลี้ยงโตบ่ สุเห็นบ่หยังนี่สุเห็นบ่ มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ ย่างไว้ไว้ดำดำย่างไว้ไว้หัวโจกม่วน ย่างมานี่ งางโดนแน่ไม่มาโดนแน่ งัวงัวตื่นมา <laughs> งัวตื่นมา <laughs> ตื่น คิดว่าอีหยังแล้วตัวใหญ่ๆ แล้วน้องก็เล่าวาวขึ้น เป่าหนักหัวมันหนักหัว งัวตื่น <laughs> งัวมันตื่น ซุ่มหานี่ก็สิแล่นไล่งัวบัดทีนี้ ถือค้อนเห็นบ่ค้อนในมือเห็นบ่ เห็นบ่อีเตี้ย เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ รดน้ำต้นไม้ก่อนเอาก่อน กำลังหดต้นบักฮุง น้องขุดนานผักไปให้ไหนมีผักมาปลูกอยู่นี่ นี่ต้นเขียวๆนี่ <laughs> นี่งามงาม <laughs> ปลูกงามขนาด ต้นผักอีตู ปุ่นเป้าหมายเฮา เป้าหมายเฮาคือต้นบักฮุง รดน้ำต้นบักฮุงกัน รดได้แล้วสี่ต้น รดได้แล้วสี่ต้น นี่ โอ้ รดลงไปเลย มันอยู่ไก่หุ่นเฮียนอยู่หุ่นมันบ่มีทอท่านในตอ ทอน้ำทออีหยังลงมาอยู่ หดมือเอา ใส่ล่ะคนคือบ่ ทายบ่ตรงหม่อง เฮ้ เออหดหลายๆเลย รดอาทิตย์ละครั้ง นี่ เฮาก็สิไป ตักน้ำอยู่หนองสระ ตักน้ำมาหดต้นบักฮุงยามมื้อแลง จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ตอนนี้บ่ายสาม สี่โมง หดแล้วแล้วก็สิขึ้นไปอุ่นข้าวอุ่นข้าวแล้วแล้วก็สิออกไปออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพ เฮ็ดงานบ้านก็เมื่อยอยู่จ้ะแต่ว่า มันก็บ่คือไปออกกำลังกายเนาะนี่เด้ ไปออกกำลังกายมันก็ม่วนได้พ้อหมู่ ได้เฮ็ดอิหยัง หลายหลายอย่าง น้องน่ะ มักไผมักมันเนาะ ก็มักออกกำลังกายเราก็ไปออกกำลังกาย มักบ่คือกันเนาะ อืม ตรงนี้บัดนี้ หม้องนี้แต่เก่ามันเป็น โพนข่อย ให้เขาเจ้ามาปรับนาบัดนี้เขาเจ้าปรับไปแล้วเขาเจ้ามื้อเขาเจ้าสิเมียเลยบอกให้เขาเจ้าอั่น มาจกโพนข่อยออกให้ จกออกแล้วก็เลยเอาอั่น เอาบักหุ่ง มาปลูกมีบักหุ่งมีบักอั่นบักบวบเอ้าออกหน่วยล่ะ <laughs> นี่เด้ สองหน่วย นี่น่ะ บักบวบออกแล้วสองหน่วย มีมดแดงมดส้มนำนี่ มาเฮ็ดรังนี่ อู้พี่เด้ พี่น้อง โอ้ย ถิ่มอันนั้นก่อน <laughs> บ่ได้มาโดน หลาย เอ้ยเด้ กำลังพอดีกินเลย บวบ อืม มาเก็บเฮา เก็บเรา มีอีกบ่ มีเครือมันอยู่นี่ นี่มันมีเครือมันอยู่นี่ หาเบิ่งก่อนเด้อ มีแล้ว มีสองหน่วยสามหน่วย นี่ โอ้มดกัด จักผู้ใดมาถางหญ้าให้ข้อยเดะข้อยจ่มให้อ้ายฟังมื้อเช้านี้ว่าอั่น มาถางหญ้าให้ข้อยแหน่ข้อยว่าจั่งซี้ <laughs> ถางหญ้า จักอ้ายจักไผล่ะ ก็จ่มกับอ้ายอ้าบักบวบออกหน่วยสามหน่วยแล้ว ตักน้ำรดก่อนอีกก่อนเด้อ เออเอาไว้นี่ก่อนอันนี้เดี๋ยวย่างมาเอาไปรดน้ำอีกก่อน กำลังปรับคันนาอยู่ค่ะ เฮ้ยเมื่อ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 ย ไปเฮา